มันก็เลิกว่าทันตื่นติ
เหมือนอะไรมึงเลยยิ้มไปเปื่อย
กินปิ้งหนูมันมันบ่พูดเนี่ยพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะแกงไก่
มักเป็นปิ้งหนูแม่
ต้มยำกุ้งเออละมักหนูด้วยใช่
มาลูกหลานกินข้าวกับปิ้งหนูพุ่นน่ะ
เออ เออ
อืม
แซ่บสิตายนี่กับหมกหน่อไม้ด้วยเนี่ยพุ่นน่ะ
อืมหมกหน่อไม้แซ่บ
แซ่บ
แซ่บสิตายเป็นไงหมกหน่อไม้อันนี้มันไข่ห่างห้างไข่ห่างห้างธรรมศาสตร์บ้านเฮาอีแม่เจ้าซิมไป
บ่ทันได้ชิมเดียว
เตอืมกิน
อืม
กินเนาะ
ถ้ากินเล็กน้อยมันหนามึน
อืมจะมาตัวกิน
ผู้เฒ่ารอกิน
อืม
เอาอยู่บ่พัก
จะมาตัวกิน
ว่ากูเก่าก็ได้อืม
ไม่ย้อน
อืม กินข้าวกันค่ะพี่น้องมั้ง เตียงมาท่านกินเตียง
มาแล้วครับกินข้าวร่วมกัน
อืม
แกงไก่ใส่บักไอ้บักฟักบ่
อืม <laughs>
ไปยังหังกินรถเจ้าฮะ
แม่มึงเอ้ยบ่แม่นไข่หนึ่งกับไข่หนึ่งมา
มันเป็นไข่ต้มกับไข่หังสิ
อืม
กินรถ
แต่ว่าเด็กน้อยเพิ่นบ่ให้กินได้แต่เกีย
แม่นบ่ว่าผู้เฒ่าตัวกิน
เด็กน้อยหน้ามึน
ผู้เฒ่ากินบ่มึนเลย
ผู้เฒ่าแซ่บ
ลายแมงวันเนี่ยใช่ ไม่กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อเพิ่น ปิ้งหนูมันบ่ล่ะใช่
บ่
บ่มันจะแว่ตัวเนี่ยสู้ตัวน้อยเจ้าบ่ได้แม่นบ่
อืม ตัวทำอิฐนะ
เต้
มันที่สุด
แต่ข่อยบ่ถนัดปานใดหรอก
แม่นอยู่อีแม่ละมัก
อืม
อีแม่ก็บิละตีนังมักหนูเหรอใช่
ตีก็มักเลย
แม่น กูนี่บ่ปานใด
มันมันหลาย
หลายอีหลี
แซ่บบ่ไงแซ่บหมกทำไมวะ
แซ่บแซ่บหมกหน่อไม้มันแซ่บ
ของแสลงเนาะ
พอดีพอดี
ของแสลง แอมากินข้าวไหมลูกแอแอมันย่านแต่ข้าวกล่องมันบ่มากินดอก ไปแมงวันนำเด้อ ใช่แซ่บปะใช่
ครับ
มาอยู่บ้านแซ่บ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 แล้วอ้วนคักขนาดได้กันมาอยู่บ้านนะเอ้ยกินเลยกินเลย
แต่บ่กินข่อยกินได้ไหนใครยังหังเนี่ย
ให้มันแข็งกว่านี้
ลายแมงวันลายแมงวันมันจิอืม
มันก็โพดพัว
อืมแมงวันหลายอีหลีล่ะ
สดลองมึงนะบ่เนี่ย สดลองมา
ไก่
บ่เหม็นเนาะ
ได้เป๊กนึงถึงมัน
อืม
สองเปกผุน
แซ่บบ่
แซ่บ
ถึงสิมาเปกหนึ่งหยัง
เอ้
นังก็น้อยๆนี่แหละ
อืม
มันยึดมองได้เหรอ
อืม
เพราะกินข้าวแซ่บ เราบ่มักกินดอกให้เรากินซื่อๆล่ะพี่น้องเอ้ย
เออบ่มักเด้มีบักใดก็เอาบักนั้นคือเก่าล่ะ
อืม
<laughs>
<laughs>
อย่าว่าบ่มักเลยเถอะอืมเขาเนาคันบ่มักสิถามหาติบ่มีเปกเด้อติ
ว่าแม่ข่อย เพราะกินข้าวแซ่บซื่อๆนั่นแหละ
อย่าอายุวัฒนะเออ
อืม
อย่าอายุยืนกินข้าวแซ่บ โอ้ยแมงวันก็หลายอะไรหลาย
ออกจากโรงพยาบาลมารอบนี้
มันตายแต่โดด
ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องอืม